เรียนแม่เล็กหน่อย มีเด็กบ่ มันบ่มีตู้
ครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงกาเดินทางมาหาคุณตาแซงอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะงวดที่ผ่านมาคุณตาแซงว่า ผีมาเถียงกันว่าสันใส่หู8998แม่นได้เนาะตาแซงเนาะ
ครับว่า989 ผม
989
คือ
989เพิ่นว่าเนาะ
989มันออก789 ใกล้ๆ
โอ้ยเกือบแม่นถึง3ตัวนี่ว่าครับท่านผู้ชม
เที่ยงนะ
989เลขมันออก789แต่ว่าคันตัดเด่นถึง 2ตัวเต็มๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ยังเอา 89 งามยังว่า
ฉะนั้นแล้ววันนี้พระเที่ยงได้เดินทางพาพี่พาน้องมา ติดตามตัวเลขครับตาแซงอีกครั้งหนึ่งครับผม ฟังเบิ่งความฝันตาแซง ว่างวดนี้ตาแซงเพิ่นจะฝันแนวใดหรือว่ามีอีหยังมากระซิบบอกข้างหูคือเก่าอยู่บ่ ต้องมาฟังชัดๆจากปากตาแซงมาพร้อมกันเนาะครับผมเนาะ สวัสดีครับตาแซงสวัสดีครับ8989ได้เนาะตาแซงเนาะงวดหนึ่งอันเนาะ
ครับ ครับ
เกือบแม่น3ตัวเนาะ
ครับ
โอ้โห
989เลขออก789
789เข้าเต็มๆเลยครับท่านผู้ชม
ยังบอกอยู่ซื้อขึ้นซื้อลงเอายังบอกอยู่
มันก็ซื้อลงมาอีกจักหน่อยถือ 3ตัวเลยเนาะตาแซงเนาะ
นะ ลงสักสองตัว
งวดก้อนนี่แม่นอีหยังกอบแม่นผีมาเถียงกันอยู่บ่
มองก่อนเขียดจังว่าบอกหกเก้า
บ่แม่ที่บอก
ก็
989นี่
เก้าแปดเก้าเขาบอกกัน
เขาเถียงกัน แม่นบ่
เขาคุยกัน
แต่ว่าเป็นคนที่เฮาบ่ฮู้จัก
เมื่อแล้ว
แต่บ่ฮู้จักก็มีแต่ผีเนาะมาเถียงกันเนาะ
เมื่อ เขาอยู่คนละโลก
บ่รู้จักบ่รู้หน้าบ่รู้ตา
<laughs> มายืนเถียงกันอยู่
นั่งเขานั่งกันอยู่นะเขาบอกกัน มีผู้หนึ่งบอก หกเอ้ยเก้าแปดเก้าเฮ้ยผู้หนึ่งว่าเฮ้ย ก็เลย ได้ยินเสียงกัน
ตัวใดบ้างนะคะ689 989
989
โอ้989
989ตัวเดียวนั่นล่ะ
เลขออก789
แม่น
สุย
สุย3ตัวแต่ว่าถือเต็มๆ2ตัวถ้าตัดเลน
แม่น แม่น
มาแน่อยู่บ่ล่ะ
<laughs> จัก FC เพิ่นหมาหรือบ่ ก็บ่มีผู้ใดบอกมีซีดีอยู่เนี่ยว่าตาแซงเอ้ย
เนาะ
อันงวดนี้เป็นจังไดครับงวดนี้ตาแซงฝันแล้วบ่
ว่าดีอะจักสิคักบ่คักแล้วแนวมันนี่แหละบอกให้ว่าไร บอก
บ่ฝันแล้วบ่ครับงวดนี้
บ่ฝันแต่ว่า มันเข้าเลขของคือเก่า
อ๋อ
เลขมันอยู่ต่ำนะเจ้า
มันเป็นจังไดตาแซงเอาเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
เมื่อนอนเหือพุ่น เมื่อนอนมันคืนกับกลับมานอนพี่อีก มานอนพี่ ไกลมันในห้อง ห้องผมจะนอนฟัง ว่า มันจะว่าอะไรทุนนึงมันวะ
01
ครับ
เอาห้องจังได๋
ห้องจะได้ห้อง01
สุด ห้องจังได๋ห้อง 01ได้บ่
ห้อง 01ห้อง01
ไก่บ่คะตาแซง
ไก่มันก็ตายแล้วมันนอนฟังอยู่ พวกนั้น ตัวได้ใช่ไหม
มันก็
มันก็ตายแล้วเดี๋ยวนอนฟังอยู่ก็เลยบอก บอกแล้วเมื่อคืน
แต่ว่าบ่แม่นกบเนาะค่ะเนาะ
ว่าก็เสียที่หมู่ห้องตัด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 นะ
ไก่ตัวที่มันว่า69 69นั่นบ่ใหญ่
บ่ 0 2 29 26 26
ไก่ตัวละแล้วเนาะ
26
บ่เจ้าหก
96
ตามจริงมันว่า06แล้วใหญ่แซงฟังบ่ได้ชัดเจน
มันฟังบ่คักเลยดีได้เขาคัก
เออ
มันบ่ได้ว่า26มันว่า06 06กันว่าน่ะนะ
ก็ตัวก็คือแนวนี้นะตัวมันมีสองคู่ มันมี76กับ0 01
โอ้76กับ01 76นี่มาแต่ไส
ครับ
7601
76นี่เลขเขาจะคล้อง เลขว่าเลขมันเขาผู้อีกนะ
เลขแนวใดตาแซง
เลขมันเขาเลขมัน989แล้วเป๊ะ
เลขตาแซงคำนวณเอาบ่
ว่าคำนวณก็มีเลขมันเข้ากันกับเลข เขาบอกเลขว่า เทพเขาบอก
โอ้เพิ่นมาบอกแนวใดตาแซงบอกสู่ฟังแน่ได้บ่
เรา คือเขียดดีแล้วคือใกล้แล้วก็บอกเลยเท่านั้น
มันคล้ายๆกันมา
มาพอฟังคักๆมันฟังคักๆมันอยู่ออกเป็นตัวเลย
ทำนองแนวนี้เฮา
เป็นตัวเลขเลย ผู้ว่าสังเกตฟังเขาก็ว่าโอ้ยไก่ห้องก็บอกเขียนห้องโอ้ย สักแจ้ห้องเขียดห้องหมู่บ้านห้องสองเสือเขียดอยู่หัวเหือนตอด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 เด็ก สามเก่าว่า
เฮาได้ยินในหูเฮานี่ล่ะแม่นบ่
ยินแต่หูเฮานี่ล่ะผู้อื่นบ่ได้ยินแล้ว
ครับ ยังก็76
ครับ
แต่ว่าไก่บอกนั่น 01ครับท่านผู้ชม
ตัวนึง เด็กมันอยู่ต่ำไป
ว่างหมดเด้หมดเด้
เด็กมันต่ำ
โอ้งวดนี้เลขอยู่ต่ำแห้งบ่มันสิต่ำจังได๋อัน176มันสิต่ำตาแสง
บ่แล้ว 76สิบ่แน่แล้วออกตัวนึงออก76ข้างบนข้างล่างก็ได้ตัวนึงก็ได้
โอ้
มันมีสอง
76 อยู่บน01อยู่ล่าง
ทางนะ
<laughs>
มันเหมือนมีอย่างเดียว
แต่ว่าคันแม่นให้เว้านี่ตาแซงมีมักตัวใดเป็นพิเศษบ่คะ
มา01ก็ตามเขาเนี่ย แต่ซื้อเบิดเลย ซื้อยาก็จังหน่อยซื้อขึ้นซื้อลงเอา
01กับ 39
ลงก็ลงสักสองสามสองตัวขึ้นสองตัวขึ้นได้ ขึ้นสองตัว คือว่า ขึ้นอีก89ขึ้น99 09ไปสินะว่าถ้าเข้าซื้อขึ้นมา
ครับ
ก็ คือผม คือว่าเนาะมัน อันซื้อคันซื้อหลายมันบ่ถือ
<laughs> ได้ซ้ำนั่น10 บาท20 บาท5 บาทนี่
เพิ่นให้ทำนั่น
ซื้อได้เทื่อน้อยน้อย
เพราะไง ทานสวนวัดเพิ่นเอาเงินให้ฝันว่าเพิ่นเอาเงินให้ 500แลน้ำกลนเลยจะดีมันเบื่อไว้เดียว500นี่ก็500เลย
ครับ
ตัดออก600โอ้ย แล้วได้ว่าให้ทำไมมายักเหรอ
อ๋อ
แล้วเอาลูก
แต่โดนละแม่นบ่เว้าไม่คือไม่แม่นบ่
มันเอาลูกเพิ่นเอาไว้หัวนอน
เอารูปเพิ่นมาไว้หัวบ่นอนว่าซั่น โอ้งวดนี้เป็นไก่ฮ้อง
ไก่เนี่ย01กับ76นี่ล่ะ
01กับ76
39งวดเมื่อหัน เขาหายมากงวดเมื่อหัน39มันบอก
ค่ะ
39มัน93เนี่ย39
ไก่นี่บ่ฮ้องบอก 39
บ่ เล็กน้อย
บอกคน
โอ้เด็กน้อย
เล็กน้อยเขามาบอก
เขาให้แต่งวดก่อนแม่นบ่ตาแซง
เขาให้งวดเมื่อหันมันบอก
ครับมันบ่ออกเหมือนบ่แน่มันอาจจะมาหลุยออกงวดนี้ก็ได้แม่นบ่
ก็วันนี้กันแล้ว
แม่นบ่ตาแซงหมายความว่าจังซี่แม่นบ่
ครับ
อ๋อ
อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้
ตาแซงว่างวดก่อนเด็กน้อยบอก39ครับท่านผู้ชมมันบ่ออกมันอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้
เขาเอามาส่งนะ
อืม
หมูนำมาส่ง
ก็ต้องลองพิจารณาเบิ่ง
ตัวเลขไก่นั่นก็คือ01ครับท่านผู้ชมกับ 76งวดก่อนนี่เป็นคนเลยครับมาเถียงกันท่านผู้ชม
01ครับ 76
งวดก่อนเป็นคนมาเถียงกันแต่งวดนี้ตาแซงว่านอนอยู่ไก่มาห้องบอก01กับ76ว่าสั่น39นี่เป็นคนคือกันแต่ว่าเป็นเด็กน้อยบอกแต่งวดก่อน ตาแซงว่าจะลืมเด้อเอาล่องมากันไว้น้ำแน่ว่าสั่น
ลองกันไว้เบิ่ง
แม่นั้นบอกงวดนะมันอาจจะมาลอยออกงวดนี้ก็ได้
เพื่อเงินคือตัวคิดตัวทราบ30เสือกนั่งมาไก่ขี่รถมาไก่สัตว์ตัวพันตัวพันไป
ค่ะ
คือผม
พวกผมหาไปให้ FC
งวดมันออก06ผมซื้อ02 04
พ่น
ตัว
ลูกสาวเอื้อนแม่บ่เอื้อนไผเอื้อนตาแซงบ่
เงินยืมเขา ตัว300ใช่
แม่นอยู่บ่
หลานสาว
เนาะ
ลูกอีมันเห็นงาน
บ่
ที่ห้องที่หลัง
เนาะ
เขากก มันตากเขาอยู่วัดนี่
โอ้ เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของตาแซงก็จะมีประมาณนี้แหละครับ0110หรือว่า766 จุ
กับ 76แต่ว่าลอง กันไว้เบิ่งแหน่เลข6กับเลข9ตัวเดียวกัน
นี่เป็น7เก่าซะแล้วเนาะ
เออ
เป็น7เก่าเก่าเจ็ดซะแล้วเนาะ
ช่วงนี้เลข6 กับเลข9นี่ไผให้มารู้สึกว่าพลิกผันดู๋เดะ พลิกผันดู๋แรง
มันลอยออกเลยเนาะ
แต่ว่างวดก่อนนี่เต็มเต็มเด้อครับท่านผู้ชมของตาแซงใจมีอยู่บ่เงินเอามาให้ตาแซงแน่ไปซื้อยากินแน่ มีบ่จักร้อยเอามายืมแน่แอดมินบ่ท่านบ่ได้มี FC เพิ่นฝากดอกแต่ว่าผมมันสิให้ตาแซงไปซื้อยุกซื้อยาเนาะ
ครับ
มาหาตาแซงแล้ว0110กับ 7667ตาแซงบอก แต่ว่าแอดมินเฮาว่าระวังเลข6มันเป็นเลขเก้าเด้อว่าสั่นก็7997นำจังซี่ครับท่านผู้ชมเนาะเอาครับผม เดี๋ยวเอามอบเงินให้คุณตาแซงก่อนไปซื้อยุคสิยาบ่ต้องไหว้ผมดอกบ่ต้องไหว้ผมมีแต่ผมมันสิไหว้ตาแซงเป็นน้ำสีน้ำใจให้ตาแซงไปซื้อยุคซื้อยากินเนาะครับผมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกับแอดมินของเฮาครับผมขอบคุณหลายๆครับตาแซงขอบคุ
ครับ
ขอบคุณตาแซงนะ
ณครับ
ครับ
คะ นะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เป็น
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของตาแซงประจำของงวดวันที่1ธันวาคมนี้ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องอยู่บ่ครับผม ก็จะมีตัวเลขอยู่ประมาณ2ชุดเนาะครับผมเนาะก็เป็น01กับ76แต่ว่า39นี่ตาแซงบอกว่าเด็กน้อยบอกแต่งวดที่ผ่านมาครับผมเนาะ แต่เพิ่นว่ามันบ่เข้างวดก่อนมันอาจจะมาเข้างวดนี้ก็ได้ซื้อกันไว้ในเด้อเพิ่นว่า แต่ว่าตามจริงของตาแซงจะมีแค่เลข01กับ76แต่ว่าแอดมินของเฮาเขาว่าระวัง6กับ9เป็นตัวเดียวกันเลยมันมักหันหัวได้6ช่วงนี้ ช่วงนี้เลข6มักหันหัวเป็นเลข9ครับผม ระวังเป็น76หรือว่า79อย่างสี่ครับผมเนาะเอาลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมพอเที่ยงมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับผมเนาะแนวทางของวันที่1ไผมากระจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน คลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือไอสตาร์ channel ท่านใดที่มาชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำงานในเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ เอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆกันสุขทุกคนคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อยู่ทงหน้าร่มแห้งๆครับท่านผู้ชม คุณเฟื่องเต้มาหยาเลย